ค่ะ ต่อไปเป็นการตรวจร่างกายทั่วไปของผู้ป่วยนะคะ ผู้ป่วยหญิงไทยอายุ 20 ปี รูปร่างท้วม ผิวขาวเหลือง เดินปกติดีนะคะ แล้วก็เดินไม่เซ การแต่งกายเรียบร้อยสะอาด สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชลนีวานค่ะ
ค่ะสำหรับมีการพูดไม่สับสนนะคะ แล้วก็ให้ความร่วมมือในการตรวจดีค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นการตรวจสัญญาณชีพของผู้ป่วยนะคะ ซึ่งการตรวจสัญญาณชีพก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ระบบนะคะ ที่เราจะตรวจ ค่ะ อันดับแรกก็คือการตรวจวัดอุณหภูมิของผู้ป่วยนะคะ โดยใช้ประหลอดค่ะ ขออนุญาตวัดอุณหภูมิของผู้ป่วยนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นการจับชีพจร ค่ะ ซึ่งในขณะที่เราจับชีพจรของผู้ป่วย เราก็จะสังเกตอัตราการหายใจของ ค่ะ ต่อไปเป็นการวัดความดันโลหิตของผู้ป่วยนะคะ
ไม่ ไม่รู้
ค่ะสำหรับคุณชนนีวันนะคะ อุณหภูมิของคุณชนนีวันอยู่ที่ 37.2 องศานะคะ ซึ่งอยู่ในภาวะที่ปกตินะคะ แล้วก็อัตราชีพจรการเต้นนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 87 ครั้งต่อนาทีนะคะ อัตราการเต้นสม่ำเสมอนะคะ ส่วน อัตราการหายใจนะคะอยู่ที่ 18 ครั้งต่อนาทีนะคะ ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ ส่วนความดันโลหิตนะคะอยู่ที่ 110/70 ครั้ง มิลลิเมตรประหลอดค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นการตรวจผิวหนังและเล็บนะคะ ผิวหนังของคุณชนรณีวันนะคะ ชุ่มชื่นดีนะคะ ลักษณะผิวเรียบเนียนนะคะ ไม่มีรอยโรค มีการกระจายตัวของขนที่สม่ำเสมอนะคะ ไม่มีผื่น ส่วนการกดบุ๋มคือกดไม่บุ๋มนะคะ และความตึงตัวของผิวนะคะ หรือ normal skin turgor นะคะ ก็คือมีความตึงตัวของผิวดีนะคะ ส่วนโคนเล็บนะคะ เราก็จะให้ผู้ป่วยทำท่า หันนิ้วหัวแม่มือเข้าหากันนะคะสำหรับเล็บของคุณชลนีวันก็คือไม่มีนิ้วปุ้มนะคะ ส่วนการตรวจ capillary นะคะ ก็คือมีการไหลเวียนของโลหิตมาที่ปลายนิ้วมือดีค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นการตรวจศีรษะและใบหน้านะคะ ศีรษะทั้งสองข้างของผู้ป่วยมีลักษณะสมมาตรกันดีนะคะ ผมสีดำนุ่มนะคะ ไม่แห้งนะคะ แล้วก็จะกดดูนะคะ ศีรษะของผู้ป่วยก็คือเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
กดไม่เจ็บนะคะ แล้วก็ไม่มีก้อนนะคะ ไม่มีรังแคนะคะ สำหรับใบหน้าทั้งสองซีกนะคะ ก็คือสมมาตรการอวัยวะตั้งอยู่บนใบหน้าได้อย่างเหมาะสมนะคะ ไม่มีรอยโรคนะคะ แต่มีรอยสิวนิดหน่อยนะคะ ส่วนผิวของใบหน้านะคะ ผิวขาวเหลืองนะคะ มีรอยสิว ไม่มีผื่นจุดจ้ำนะคะ ไม่มีรอยโรค มีการเคลื่อนไหวผิดปกติยิ้มสิคะ ก็คือมีการเคลื่อนไหวที่ปกตินะคะ เป็นการตรวจตานะคะ ซึ่งตาของคุณชลนีวันนะคะ ลูกตาอยู่ตรงกลางเบ้าตานะคะ ลักษณะตาอยู่มีลักษณะที่เท่ากันนะคะ รูม่านตาอยู่ตรงกลางของลูกตา เปลือกตาปิดสนิทเมื่อให้หลับตา หลับตาสิคะ เปลือกตาปิดสนิทเมื่อให้หลับตานะคะ แล้วก็ ไม่มีรอยโรคนะคะ ส่วนการตรวจเยื่อบุตานะคะ เยื่อบุตาของคุณชลนีวันมีสีชมพูนะคะ ซึ่งถือว่าปกติ ไม่มีสิ่งแปลกปลอมนะคะ บริเวณตาขาวก็มีเส้นเลือดฝอยเล็กน้อยนะคะ กระจกตาใสนะคะ ไม่ขุ่นมัว ค่ะสำหรับการตรวจรูม่านตาของคุณชลนีวันนะคะ ม่านตาสีน้ำตาลนะคะ มีความเรียบนะคะ รูปร่างกลม เมื่อถูกแสงนะคะ ก็คือ Pupil 2.5 มิลลิเมตร React to Light อยู่ในภาวะที่ปกติค่ะไปเป็นการตรวจจมูกนะคะ อันดับแรกเราก็จะตรวจดูปีกจมูกของคุณชลนีวันนะคะ ว่ามีขนาดที่เหมาะสมกัน แล้วก็ปีกจมูกไม่บวม ไม่มีร่องรอยของการอักเสบนะคะ แล้วก็จะดูเยื่อข้างในจมูกนะคะ ผนังกั้นจมูกของอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ไม่บวมไม่อักเสบนะคะ ผนังตรงนะคะ เยื่อบุจมูกสีชมพูนะคะ ต่อไปเราก็จะตรวจไซนัสนะคะจะมีอยู่2ส่วนนะคะ ก็คือ frontal sinus เราก็จะถามผู้ป่วยว่าเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
แล้วก็ maxillary sinus นะคะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นการตรวจริมฝีปากนะคะ ปากของผู้ป่วยมีลักษณะสีชมพูนะคะ ชุ่มชื่น ไม่มีแผล ไม่มีตุ่ม ไม่มีบวมนะคะ เคลื่อนไหวได้เท่ากันนะคะ ค่ะ เยื่อบุช่องปากนะคะ เยื่อบุช่องปากนะคะ มีสีชมพูนะคะ ไม่ซีด ไม่มีตุ่มเม็ดผื่นหรือมีรอยโรคนะคะ ฟันนะคะ ขาวสะอาดนะคะ แล้วก็ไม่มีฟันผุนะคะ อาจจะมีฟันก่อนเล็กน้อย แล้วก็มีหินปูนเกาะเป็นแค่บางซี่นะคะ ส่วนลิ้นนะคะ ก็อยู่ตรงกลางนะคะ อาจจะมีฝ้าเล็กน้อยค่ะ ส่วนทอนซิลนะคะ การตรวจทอนซิลนะคะ เราจะดูอยู่2อย่างก็คือของคุณชลนีวันคือไม่บวมแดงแล้วก็ไม่โตนะคะ ลิ้นไก่อยู่ตรงกลางไม่เฉียงไปด้านใดด้านหนึ่งค่ะ ค่ะ gag reflex ของคุณชลนีวันอยู่ในภาวะที่ปกตินะคะ ก็คือมีการขย้อนเมื่อมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในปากค่ะ การตรวจใบหูนะคะ ซึ่งใบหูของคุณชลนีวันนะคะ อยู่ในบริเวณที่เท่ากันนะคะ ทั้งสองข้าง ตั้งอยู่ในมุมเฉียง 10 องศานะคะ แล้วก็ภายในใบหูนะคะ ภายในใบหูนะคะ อาจจะมีขี้หูเล็กน้อยนะคะ มองเห็นเยื่อแก้วหูมีสีเทานะคะ มีการได้ยินที่ปกติค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นการตรวจคอนะคะ อันดับแรกก็จะตรวจหลอดลมนะคะ แล้วก็จะใช้มือทับค่ะสำหรับหลอดลมของคุณชลนีวันนะคะ อยู่ตรงกลางของคอนะคะ แล้วก็ตรวจต่อมไทรอยด์ค่ะ ต่อมไทรอยด์มีขนาดปกตินะคะ ไม่พบขอบเขตที่ชัดเจน มีก้อนนุ่มนะคะ ค่ะสำหรับต่อมน้ำเหลืองนะคะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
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 การตรวจทรวงอกและปอดของคุณชลนีวันนะคะทรวงอกรูปร่างกลมแบนนะคะ มีขนาดที่เท่ากันนะคะ ของซี่โครงไม่แคบหรือกว้างจนเกินไปนะคะ มีการหายใจที่สัมพันธ์กับการเต้นของหัวใจนะคะ สำหรับลักษณะของเต้านมนะคะ ค่ะ การคลำเต้านมไม่พบก้อนนะคะ แล้วก็ไม่พบสิ่งผิดปกตินะคะ ไม่มีสิ่งคัดหลั่งไหลออกมานะคะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ค่ะ การคลำไม่กดไม่เจ็บนะคะ ค่ะสำหรับการตรวจ expansion นะคะ จะให้ผู้ป่วยหายใจเข้าแรงๆนะคะ ค่ะ การขยายตัวของปอดทั้งสองข้างเท่ากันนะคะ ต่อไปเราก็จะตรวจ tactile fremitus นะคะ เราก็จะให้ผู้ป่วยออกเสียงค่ะ 1 2 3
หนึ่ง สอง สาม
ค่ะ ก็จะได้ยินเสียงการสั่นสะเทือนทั่วทั้งทรวงอกนะคะ
สี่
ค่ะ ต่อไปเป็นการเคาะปอดนะคะ ค่ะ ในการเคาะปอดนะคะ จะได้ยินเสียง resonance ทั่วทั้งปอดนะคะ ยกเว้นบริเวณที่จะได้ยินเสียง dullness นะคะ คือบริเวณด้านซ้ายของกระดูก sternum นะคะ บริเวณกระดูกซี่โครงที่3ถึง5นะคะ ซึ่งจะเป็นที่อยู่ของหัวใจนะคะ เราจะได้ยินเสียง dullness ขออนุญาตนะคะ หายใจเข้าออกแรงๆค่ะ ค่ะสำหรับการฟังเสียงหายใจของผู้ป่วยนะคะ ซึ่งเสียงหายใจของผู้ป่วยปกติค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นการตรวจหัวใจและหลอดเลือดนะคะ ผิวหนังบริเวณ precordium ของผู้ป่วยนะคะ มีผิวสีขาวเหลืองนะคะ ไม่มีรอยโรคนะคะ เส้นเลือดดำที่คอไม่โป่งพองนะคะ ต่อไปเป็นการฟังเสียงหัวใจและอัตราการเต้นนะคะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ ได้ยินเสียง S1 S2 ชัดเจนดีนะคะ อัตราการเต้นของหัวใจอยู่ที่ 82 ครั้งต่อนาทีค่ะ เป็นการตรวจท้องและอวัยวะภายในช่องท้องนะคะ ท้องของคุณชลนีวันนะคะ ทั้งสองมาตรสมมาตรกันนะคะ ไม่พบหลอดเลือดดำโป่งพองนะคะ ไม่มีจ้ำหรือมีรอยผื่นนะคะ มีการเคลื่อนไหวที่ผิดที่ปกตินะคะ ลักษณะสะดือและบริเวณขาหนีบปกตินะคะ คลำท้องได้นุ่มนะคะ ไม่มีกดเจ็บ ไม่มีก้อน ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการฟังเสียงการเคลื่อนไหวของลำไส้นะคะ ค่ะ ในการฟังเสียงของลำไส้นะคะ เราจะฟังทางด้านลิ้นปี่ค่อนไปทางซ้ายนะคะ ค่ะสำหรับการเคลื่อนไหวลำไส้ของคุณชลนีวันนะคะ ได้อยู่ที่ 6 ครั้งต่อนาทีนะคะ ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติค่ะ สำหรับท้องนะคะ ค่ะสำหรับท้องของคุณชลนีวันนะคะเคาะได้เสียงโป่งนะคะ ต่อไปจะเป็นการคลำตับนะคะ ค่ะคลำไม่พบตับนะคะ ไม่พบขอบเขต และไม่พบการโตออกมาล้นกระดูกซี่โครงนะคะ ค่ะจะคลำไม่พบม้ามนะคะ ส่วนการคลำไตนะคะ ค่ะคลำไม่พบไตของคุณชลนีวันนะคะ
ใจ
และกดบริเวณต่อมน้ำเหลืองบริเวณขาหนีบนะคะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ค่ะต่อมน้ำเหลืองบริเวณขาหนีบกดไม่เจ็บค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นการตรวจกระดูกและกล้ามเนื้อของคุณชลนีวันนะคะ ขนาดของกล้ามเนื้อแขนทั้งสองข้างนะคะ มีขนาดที่ปกติเท่ากันนะคะ ไม่มีกล้ามเนื้อลีบ และดูลักษณะของข้อมือต่างๆนะคะ ว่าไม่ได้ยินเสียงน้ำนะคะ ในข้อมือและก็มีการงอของข้อมือได้อย่างปกตินะคะ ส่วนความตึงตัวของกล้ามเนื้อนะคะ มีการตึงตัวที่ปกตินะคะ แขนมือ ซ้ายขวาตึงตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ ค่ะยักไหล่หน่อยค่ะ ค่ะกำลังของกล้ามเนื้อปกตินะคะ เกรด5หมุนคอด้วยค่ะ หมุนคอ ค่ะ ส่วน range of motion ของผู้ป่วยบริเวณคอนะคะ ก็คือปกตินะคะ ค่ะสำหรับกำลังของกล้ามเนื้อไบเซปและไตรเซปนะคะ อยู่ที่เกรด5นะคะ ก็คือปกติทั้งซ้ายขวานะคะกำลังของกล้ามเนื้อข้อมือนะคะ ก็คือปกตินะคะ อยู่ที่เกรด5และนิ้วมือนะคะ ก็คือปกตินะคะ อยู่ที่เกรด5เหมือนกันค่ะ แล้วก็ให้หมุนข้อมือนะคะ ก็คือหมุนได้ปกตินะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นการตรวจสะโพกขาและเท้านะคะของผู้ป่วย ค่ะกำลังกล้ามเนื้อสะโพกของผู้ป่วยนะคะ ค่ะ ก็คือทั้งเท้าและขาอยู่ในเกรด5นะคะ ก็คือมีความปกติดีนะคะ ค่ะ ก็จะให้ผู้ป่วยหมุนข้อเท้านะคะ หมุนข้อเข่าค่ะ ค่ะ หมุนข้อเข่าการมีการเคลื่อนไหวที่ปกติดีนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นการตรวจระบบประสาทนะคะ อันดับแรกเราก็จะตรวจระดับความรู้สึกของคุณชลนีวันนะคะ ค่ะ คุณชลนีวันคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
วันนี้วันที่ 14 กันยา 2556 ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นการตรวจประสาทสมองของคุณชลนีวันนะคะ ค่ะสำหรับ cranial nerve คู่ที่1นะคะ olfactory nerve นะคะ เราก็จะให้ผู้ป่วยดมกลิ่น โดยจะให้ผู้ป่วยหลับตาค่ะ นี่คือกลิ่นอะไรคะ
สบู่ค่ะ
ค่ะ ถือว่าประสาทสมองคู่ที่1ของผู้ป่วยปกติดีนะคะ มองค่ะ ลืมตาได้แล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นการตรวจประสาทสมองคู่ที่2ซึ่งเราจะตรวจพร้อมกันทั้ง3คู่นะคะ ก็คือ2 4 แล้วก็6คือการตรวจสายตานะคะ โดยจะทำเป็นลานสายตานะคะ เราให้ผู้ป่วยกางมือออก180องศาค่ะ ก็ถือว่าถ้าเห็นแล้วให้พยักหน้าพร้อมกับพยาบาลนะคะ ค่ะ ซึ่งถือว่าปกติดีนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นคู่ที่3นะคะ เราก็จะให้ผู้ป่วยกรอกตาตามตำแหน่งที่เราชี้ไปนะคะ ค่ะ ซึ่งการตรวจตาของผู้ป่วยนะคะ มีความสัมพันธ์ได้อย่างถูกต้องนะคะ ไม่มีตากระตุกค่ะ ต่อไปเป็นคู่ที่5นะคะ เราก็จะให้ผู้ป่วยกัดฟันค่ะ ค่ะ ซึ่งขณะที่ผู้ป่วยกัดฟันนะคะ บริเวณขมับก็จะมีการเกร็งตัวที่ชัดเจนค่ะ ต่อไปคู่ที่7นะคะ ก็จะดูบริเวณใบหน้าของผู้ป่วยนะคะ ว่าสามารถนะคะ มุมปากไม่ตกนะคะ กัดฟันค่ะ กัดฟันได้แน่นนะคะ แล้วก็ขอให้หลับตาค่ะ หลับตาได้แน่นนะคะ แล้วก็ยักคิ้วค่ะ ยักคิ้วได้อย่างปกตินะคะ ค่ะ ต่อไปคู่ที่8นะคะ เราก็จะให้ผู้ป่วยหลับตาค่ะ ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ค่ะ ก็คือผู้ป่วยได้ยินที่มีการได้ยินที่ปกตินะคะ แล้วก็ให้ยืนค่ะ ให้ผู้ป่วยยืนขาเดียวค่ะ แล้วก็มีการทรงตัวที่ปกติดีนะคะ ค่ะ สำหรับคู่ที่9และคู่ที่10นะคะ เราจะตรวจพร้อมกันนะคะ เราจะให้ผู้ป่วยออกเสียงพูดนะคะ พูดชื่อหน่อยด้วยค่ะ
ชื่อชลนิวรรณธุรกิจค่ะ
แล้วก็ให้กลืนน้ำลายค่ะ ค่ะ สำหรับคู่ที่9ของคู่และคู่ที่10ของคุณชลนีวันนะคะ ก็คือมีการออกเสียงที่ชัดเจน มีการกลืนที่ปกตินะคะ ค่ะ ส่วนคู่ที่ 11 นะคะ หันหน้ามาทางขวามือค่ะ ค่ะ ยักไหล่ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับคู่ที่ 11 ของผู้ป่วยนะคะ ก็คือสามารถหันหน้าต้านแรงของผู้ป่วยได้ และก็มีการยักไหล่ได้นะคะ ส่วนคู่ที่ 12 นะคะ อ้าปากด้วยค่ะ ค่ะ ก็คือลิ้นของผู้ป่วยอยู่ตรงกลางนะคะ ไม่เหี่ยวแล้วก็ไม่สั่นค่ะ